ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป้าหมายในการจัดงาน เราต้องการที่จะให้คนมาร่วมทำบุญ มาร่วมประพฤติธรรม การจัดงานนั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ให้ผู้คนที่มาร่วมจัดงานได้มีโอกาสได้รักษาศีล ได้มีโอกาสได้ทำสมาธิภาวนา นั่นคือเป้าหมายของการจัดงาน ให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของศาสนา ให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของตัวเองสำหรับที่จะข้ามวัฏฏะ เป้าหมายอยู่ที่การข้ามวัฏฏะ
ช้างขึ้นเขาไปเมื่อวานนี้ เสร็จแล้วไม่ลงทางไหน ไม่รู้ไปยังไง ทางไร่ผู้พันก็ไม่ไป ทางนี้ก็ไม่มา มันจะไปลงได้อีกที่หนึ่งก็กิโลสอง แล้วมันขึ้นเขาไปตรงนี้ แต่เมื่อเช้านี่ตอน จะตีห้าหรือตอนหกโมงอะไรได้ยินเสียงไม้ไผ่หัก ทางบนเขา แต่ไปดูก็ไม่มีรอยตามทาง แล้วว่ากลับไปทางไร่ผู้พันก็ไม่ได้กลับไป ไร่ผู้พันก็ไม่ได้กลับไป จะมาอนุโมทนากฐินนะจะมาเฝ้ายา กันก็ วันพุธ วันนี้วันที่เจ็ด เมื่อวันพุธนั้นก็ไปที่ไร่ปาล์ม ไปโค่นต้นปาล์มเขา อันนั้นไปสองตัวใหญ่ ที่ไร่ปาล์ม มาไปโค่นต้นปาล์มต้น เมื่อวันพุธวันที่ห้า วันที่หกก็เมื่อวานนี้วันที่เจ็ดวันนี้ วันที่หกกลับขึ้นไปที่มันลงมา ลงมาตรงสวน กอไผ่ ข้างไร่ครูจำรัด ที่มีกอไผ่ปลูกใหม่ เออ กอไผ่ มันลอกกอไผ่ไปประมาณหกกอเจ็ดกอได้มั้ง แล้วมันยังเข้าไปอยู่ที่ บ้านผู้พัน มันเข้าไป ไหว้กุฏิ ไปไหว้รูปหลวงปู่ ยังเข้าไปอยู่ที่กุฏิหลวงปู่ ที่ไร่ผู้พัน เข้าไปที่ตรงนั้น ตรงที่มันไปเอาต้น ต้นปาล์มกินน่ะ มันยังเข้าไปนั่นก่อนที่จะมานี่ พวกไร่ผู้พันเขาบอกว่าก่อนมันจะมานี่มันไปแวะนั่นก่อน มันจะไปแวะ แวะกุฏิ แวะบ้าน ใหญ่ของผู้พัน ไอ้ต้นปาล์มต้นไอ้นั่นนะ มันติดกับชายคาอย่างนี้มันเอาลง เอาออกไปทางนี้ได้นะ อัศจรรย์มัน มันเอาต้นปาล์มไปกินเอาต้นไอ้ชก ต้นตาวต้นตาวไปกิน ต้นตาวมันติดชายคาอย่างเงี้ยมันเอียงอย่างนี้ กระเบื้องไม่มีเสือสักแผ่นเลย มันไปเล่นอยู่ที่นั่น มาเที่ยวนี้ก็ไปแวะเข้าไป แวะเข้าไปอยู่ที่นั่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงเขาบอก มันไปเล่นกันอยู่นั่นไปไหว้ไปอะไรต่ออะไรของเขา มันมีรูปหลวงปู่ รูปหลวงปู่ฟั่นกับรูปหลวงพ่อพุธ ที่อยู่ในบ้านหลังนั้น แต่บ้านหลังนั้นไม่ต้องให้คนกวาดนะ มันจะสะอาด กระดานนี้สะอาด บ้านหลังนี้ไม่ต้องให้คนกวาด ไม่มีคนไปอยู่นะบ้านใหญ่ เขาก็ไปอยู่กันคนงานเขาก็ไปอยู่กันข้างนอก มีรูปอยู่สามรูป สี่รูป รูปหลวงปู่ฟั่นรูปหลวงพ่อพุธแล้วก็รูปหลวงปู่ล่าแล้วก็รูปเรา อยู่ที่นั่นที่บ้านหลังนั้น มันจะสะอาดเอามือลูบนี่ไม่มีทรายเลย ในบ้านทั้งๆที่คนไม่อยู่ไม่มีคนอยู่ เอามือลูบดูได้บ้านไม่มีทราย มันมีคนนอกโลก มาไหว้มาทำบุญ มาสักการะ ช้างมันยังมาเลย มันผ่านมาแต่ละเที่ยวเนี่ยมันจะต้องแวะเข้าไปบ้านหลังนี้ แบบเดียวกับที่มันมาที่วัดเวนี่มันจะต้องขึ้นเข้าไป วัดไอ้กุฏิหลวงปู่ชอบ มันจะต้องเข้าไปกุฏิหลวงปู่ชอบ มันมาครั้งแรกมันจะมาอ่านป้ายก่อน มาครั้งที่สองนี่ไม่อ่านไปเลย อ่านไปเลย แต่ว่าไปกุฏิหลวงปู่ไปไปทุกเที่ยวที่มา นอกจากมันขึ้นบนเขามันขึ้นบนเขาก็ไปบนเขา ถ้าไปบนเขานี่มันจะลงได้ แล้วก็เลยไปโน่นก็ไปโน่น ไปลงกิโลสองได้ หรือจะไปลงแปลงหกก็ได้ ลงกิโลสองได้ลงที่เขื่อนได้ ไปลงที่นู่นเลย ที่เขาเตียนนู่นเลยได้ ภูเขาตรงนี้ เราเคยเดินอยู่สมัยก่อน พี่ใหญ่มาร่วมอนุโมทนากฐิน มาช้าหน่อยก็ดีกว่าไม่มา ถึงมาช้าก็ดีกว่าไม่มา เตรียมงานที่จะสวดมนต์วันที่ห้า วันที่ห้าธันวา คือ ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติ ของวัด ถ้าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของ พระบรมสานุวงศ์ต่างๆทางวัดบวรทางวัดราชบพิตรนี่เขาจะจัด เจ็ดวัน วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระเจ้าอยู่หัวอย่างปีหนึ่งแปดที่ผมมางาน ผมมางานวัน วันเฉลิมพระชนมพรรษา หนึ่งแปด เขาจัดงานเจ็ดวัน พอวันที่ห้าวันที่หก วันที่หกก็เกิดเรื่อง เรื่องสนุก วันที่หกที่เจ็ดนี่เป็นเรื่องที่สนุก ธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติของคณะสงฆ์ คือมันผูกติดกันไว้กับสถาบันของชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ เราจะแสดงออกยังไง ในความเป็นคนที่มีชาติ มีขอบเขตขันธสีมา ขอบเขตขันธสีมานี้มันได้มาจากอะไร มันได้มาจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่นำพา รวบรวมหัวเมืองต่างๆก็มาไว้เป็นปึกแผ่นมีขอบเขตขันธสีมา แล้วคณะสงฆ์บัดนี้ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์มา ทางพระมหากษัตริย์ จะยึดเอาพระสงฆ์เป็นที่ปรึกษา ในงานต่างๆหรือมาขโมยวิชา จากคณะสงฆ์ มันมีนิทานในชาดกอยู่เรื่องนึง หลังจากสิ้นสุดวิทุณพะ ที่เป็นเสนาบดี เมืองสาวัตถี พระเจ้าประเสนทิโกศล พอสิ้นสุดเสนาบดีแล้วบัดนี้ สิ้นสุด พระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าชาติศัตรูสถาปนาขึ้นมา เป็นพระมหากษัตริย์ ในระหว่างที่สิ้นสุดเสนาบดี พระเจ้าชาติศัตรูก็ ยกทัพไป ยึดที่นู่นที่นี่ไปเรื่อย เมืองราชวี เมืองราชวีแตกเพราะวัชกาลพราหมณ์ ยังมีเมืองอื่นๆอีก พระเจ้าชาติศัตรูเข้าไปยึด พระเจ้าประเสนทิโกศลบัดนี้ต้องออกรบเองนะบัดนี้ เพราะไม่มีเสนาบดี รบก็แพ้ พระเจ้าชาติศัตรูถึงสองรอบ กองทัพหน้าแตก พระเจ้าประเสนทิโกศลก็ถอยทัพหนีเข้าเมือง พอแตกครั้งที่สองนี่แล้วบานี้ พระเจ้าประเสนที่โกศลสั่งราชบุรุษ ให้ไปฟังข่าวว่าชาวเมืองเขาจะพูดกันยังไง แม้แต่ในวัดเชตวันนี่ก็ไม่วาย ที่จะส่งราชบุรุษเข้าไปฟัง หาข้อมูลหาอะไรต่ออะไรต่างๆ มันมีวันหนึ่ง มีพระสงฆ์ที่ท่านจบด้านยุทธศาสตร์มา องค์หนึ่ง แล้วก็มีพระสงฆ์ที่คุ้นเคยกันอีกองค์หนึ่ง มาคุยว่า ในการรบคราวนี้ทำไม พระเจ้าประเสนที่โกศลที่มีกองกำลังมหึมา เอาชนะ พระเจ้าอชาตศัตรูไม่ได้ โอ้ยรบอย่างพระเจ้าประเสนที่โกศลมีเท่าไหร่ก็แพ้ เพราะไม่ได้รบด้วยสติปัญญา พระสงฆ์เขาคุยกัน มันใช้คนไม่ต้องมาก สองพันคนนี่ก็เกินไปแล้ว รบที่ช่องเขานะ ก็แบ่งกองทัพออกมาสัก สองพันคน แบ่งออกมาให้เป็นสี่กอง กองอยู่ซ้ายขวา กองทัพหลัง แล้วกองทัพหน้าไปท้ารบกับพระเจ้าอชาตศัตรู ใช้คนแค่สองสามร้อยคนแค่นั้นแหละ ไปท้ารบกับพระเจ้าอชาตศัตรูเลย วันนี้รบกันออกมารบพระเจ้าอชาตศัตรูออกจาก ออกจาก คูรบมาออกจากฐานทัพมา พอออกมาแล้วก็รบ แต่ถอยให้มันเร็ว โดยธรรมชาติพระเจ้าอชาตศัตรูรบด้วยความห้าวหาญ สุดท้ายมาพอเราพวกเราถอยให้เร็ว กองทัพพระเจ้าอชาตศัตรูตามไม่ทัน แล้วเราก็เอาปีกซ้ายปีกขวาลงปิด ไม่ให้กองทัพพระเจ้าอชาตศัตรูตามมา แล้วมาจะกันกับกองทัพหน้าของเรา แล้วก็จับเป็นเลย พระเขาคุยกัน ราชบุรุษที่มาแอบฟังอยู่ข้าง หลังกุฏิกระโดดเลย ไปทูลพระเจ้าประเสนที่โกศลให้แบ่งกองทัพใช้คนแค่สองพันคน แบ่งคนออกมาสองสามร้อยคนแล้วก็ ไปรบที่ช่องเขานะ หลอกให้พระเจ้าชาติศัตรูเข้าไปในกองทัพแล้วก็จับเป็น พอพระเจ้าชาติศัตรูตกอยู่ในที่นั่งลำบาก เข้าไปอยู่ใน ลมว้อง วงล้อมของกองทัพแล้วบัดนี้ ตัวคนเดียว มองหาใครก็ไม่เห็นนะบัดนี้ สุดท้ายมาก็ เขาบังคับให้วางอาวุธ พอบังคับให้วางอาวุธก็ต้องวาง เลยจับเป็นพระเจ้าชาติศัตรู เอามาขังคุกไว้ พอมาขังคุกไว้ อาทิตย์แรกข้าวก็ไม่กิน เตะคุก คุกสมัยก่อนเขาขังด้วยอะไร คอกหมู แต่เขาเอาไม้ซุงเป็นต้นต้นต้นมาเรียง บากประกบกัน ประกบกันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปแล้วก็วางเรียงข้างบน สุดท้ายมาก็ พอมีช่องสำหรับส่งอาหารให้ ส่งน้ำให้ส่งอะไรให้ แล้วไม่กินเฟี้ยงทิ้ง เฟี้ยงทิ้งเขาก็ไม่สนใจนะ พออาทิตย์ที่สอง พออาทิตย์ที่สามหมดแรง จะเอาไปที่ไหนก็มาเอาไปจะเอากูไปฆ่าที่ไหนก็มาเอาไป แล้วจะถวายบังคมพระเจ้าปเสนทิโกศลได้หรือยัง ได้ แต่จริงๆแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลกับ พระเจ้าชาติศัตรู แม่ของพระเจ้าประเสพระเจ้าชาติศัตรู นี่เป็นพี่สาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือเป็นน้องสาวจำไม่ได้ ก็คือหลาน พระเจ้าชาติศัตรูเป็นหลานของพระเจ้าปเสนทิโกศล พอภายหลังมาอาทิตย์ที่สามก็ยอมทุกอย่าง ก็เปิดคุก แล้วก็เอาไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศล ให้ถวายบังคมพระเจ้าปเสนทิโกศล หลานชายเป็นยังไง สุขสบายดีอยู่ไหม สุขสบายดีอยู่ก็ เดี๋ยวเราจะให้รางวัล พระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยให้รางวัล ให้รางวัลด้วยอะไร ลูกสาว ที่เกิดจากมัลลิกาอัครราชเทวี มัลลิกาอัครราชเทวีนี่มีลูกสาวถึงห้าคน ไม่มีราชโอรสมีแต่ราชธิดา ก็เลยให้ลูกสาวของมัลลิกา ไปเป็นมเหสีรอง ของพระเจ้าอชาตศัตรู พากันมา แปรพระราชฐานมาอยู่ที่เมืองปัตตลิบุตร นั่นพระเจ้าประเสนทิโกศลก็ได้อาศัยพระคุยกัน ขโมยวิชา ไปเสนอแผนให้พระเจ้าประเสนทิโกศล ถึงจับพระเจ้าอชาตศัตรูทั้งเป็นได้ ฉะนั้นถึงว่าศาสตร์ศาสนาพระมหากษัตริย์ มันเกี่ยวเนื่องกันอยู่มาดั้งเดิม อย่างพระนเรศวร ก็มีอาจารย์มหาเถรคันช่อง เป็นที่ปรึกษา ตอนที่ไปรบ ที่ได้ทำยุทธหัตถีนั่นก็ พวกแม่ทัพนายกอง สี่คน เอาไปขังไว้แล้วพร้อมที่จะ ประหารชีวิต ใครละมาขอชีวิตให้ ก็อาจารย์มหาเถรคันช่องเป็นคนมาขอชีวิต อาตมาภาพดีใจ ที่พระองค์ได้ทำยุทธหัตถีแล้วก็ได้ชัยชนะ ในมุมหนึ่งอาตมาภาพก็ดีใจ ขออนุโมทนาสาธุการในบุญในกุศลอันนี้ยิ่งใหญ่นี้ แต่ สงสัยว่าทำไม ได้ข่าวว่าแม่ทัพนายกองทั้งสี่คน ต้องไปถูก จองจำอยู่ ไม่จองจำทำยังไง ปล่อยให้ข้าเข้าไปตกอยู่ในวงล้อม ของข้าศึก ข้าไม่เด็ดหัวเด็ดหัวตั้งแต่อยู่ที่ หน้า ศึกสงครามนั่นก็บุญอยู่แล้ว ไม่ตัดคอทิ้งตั้งแต่อยู่โน่นก็บุญอยู่แล้ว โอ้ยอันนั้นมันไม่ใช่หรอก เพราะมันเกิดมืดฟ้ามัวดินมา เกิดเขาเรียกว่า โลกัมปนาต แผ่นดินหวั่นไหว แล้วบัดนี้ข้าศึก ศัตรูต่างๆก็ต่างก็ มองไม่เห็นทิศใต้ทิศเหนือ พระองค์ มีบุญญาธิการเป็นของพระองค์เอง ที่จะได้ไปลุยกับข้าศึกศัตรู ก็เลยไปได้ชัยชนะมานั่นก็เพราะบุญญาธิการของพระองค์ เฮ้เป็นอย่างนั้นเหรอ ก็เพราะบุญญาธิการ ถึงได้ ชัยชนะในการทำยุทธหัตถี ในโลกนี้เพิ่งมีนี่เป็นครั้งที่สามเท่านั้นในการทำยุทธหัตถี ครั้งหนึ่งก็เจ้าเมืองศรีลังกา ทำยุทธหัตถีได้ชัยชนะเหมือนกัน ครั้งที่สองกับพ่อคุณรามคำแหง ก็ได้ทำยุทธหัตถี นี่เป็นครั้งที่สามในโลก ต่อไปในภายภาคหน้านี่เขาจะไม่มีกันอีกแล้ว อาจารย์มหาเถรคันส่อง ขอชีวิต แม่ทัพนายกองทั้งสี่คน รอดพ้นไว้ น่าจะลงทันดีกว่า พอภายหลังมาแล้วก็ให้ ลงทันไว้เวลาไปมีเหตุการณ์งานราชการสงครามอะไรต่ออะไรก็ให้ไปรบ ถ้าได้ชัยชนะมา ก็ ปลดทันอันนี้ไปได้แต่ถ้าแพ้มา ทันอันนี้ก็จะถึงแก่ชีวิต สุดท้ายมาก็ลงทัน ให้ไปรบเมืองมริดเมืองตะนาวศรี แล้วขากลับมาก็เลยมาทำเอาปูนในเต้า มาทำ เจดีย์ไว้ที่เขาสูง ตรงที่บ้านเก่า มันมีเขาสูงอยู่ลูก เลยมาทำเจดีย์ เอาปูนในเต้าของแม่ทัพนายกองต่างๆมาทำเจดีย์ ขากลับมา ขากลับจากรบเมืองทวาย ไปรบเมืองทวายนี่เข้าทางพุน้ำร้อน เข้าไปทางด้านพุน้ำร้อนเข้าไปทางด้านนี้ ด้านบ้านเก่าเมืองเก่า นั่น คณะสงฆ์กับ พระมหากษัตริย์ มันมีความเกี่ยวข้องกันมาดั้งเดิมตั้งแต่สมัย ทั้งพุทธกาล แม้แต่ผู้เจ้าสร้างบารมี ก็อาศัยไปทำบุญทำทานกับพวกฤาษีชีไพร ไปทำบุญกับพระปัจเจกกับพุทธเจ้าบ้าง ไปทำบุญกับพวกฤาษีชีไพรบ้างนะ การสร้างบารมีนั้น ฉะนั้น เกี่ยวข้องกับ พระศาสนา เกี่ยวข้องกับ สถาบันของชาติศาสนา มีความเกี่ยวข้องกัน พอถึงวันชาติ วันข้างหน้าเดือนหน้านี่ก็จะเป็นวันชาติวันพ่อแห่งชาติ วันประสูติวันอะไร จะมีวันสำคัญของชาติ การที่เราจะแสดงออก อย่างพระพันปีหลวงสิ้นไปพวกเราก็ได้แสดงออก คือจัดงานเมื่อ ที่ผ่านมา เราก็จะจัดงานช่วงต่างๆตามโอกาสอันควร ที่จะจัดงาน นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า อย่างช่วงปีใหม่ เรามีโอกาสอันควรที่จะจัดงาน เราจะจัดหรือไม่จัดก็คุยกันไปอีกทีนึง ก็แล้วแต่เหตุการณ์ ในการจัดงานพวกนี้ แต่เป้าหมายอยู่ที่การปฏิบัติ หรือเป้าหมายอยู่ที่การประพฤติธรรมการจัดงานนั้นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ให้ผู้คนที่มาร่วมจัดงาน ได้มีโอกาสได้รักษาศีล ได้มีโอกาสได้ทำสมาธิภาวนา นั่นคือเป้าหมายของการจัดงาน ให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของศาสนา ให้ทำความเข้าใจกับเรื่องของตัวเองสำหรับที่จะข้ามวัฏฏะ เป้าหมายอยู่ที่การข้ามวัฏฏะ ในการจัดงานจัดอะไรต่ออะไรทุกอย่าง ถ้าเราข้ามวัฏฏะเป็นเป้าหมายของเราแล้ว ในการทำงานก็เป็นเรื่องของธรรมดา ของการทำงาน ไม่เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ไม่เป็นเรื่องเล็ก เป็นเรื่องที่พอเราจะทำได้ พอที่เราจะแสดงออกได้ แต่มันก็มีค่าใช้จ่ายบ้างก็เป็นธรรมดาของการจัดงาน มีค่าอาหารมีค่า อะไรต่ออะไรต่างๆค่าถวายพระเณรค่าเดินทางค่าอะไร ที่เราก็จัดงานมาหลายปีแล้ว เป็นธรรมดา ตอนสมัยที่จัดอยู่ที่วัดป่ามณีการก็มีหลวงปู่ท่อนท่านอยู่ ก็ได้อาศัยบางทีเราไม่ทันไม่พอ ปัจจัยเราไม่พอเราก็ได้ขอเอาของหลวงปู่มาใส่เข้าไป แต่เที่ยวที่มาจัดอยู่ที่วัดเวนี่มันเป็นของ ของที่วัดเวทั้งหมด ในการจัดงาน ก็มีคนมาช่วยมาร่วมมาทำบุญร่วมกันอะไรต่ออะไรก็เป็นธรรมดา ฉะนั้นการปฏิบัติหรือการประพฤติธรรม เป้าหมายในการจัดงานเราต้องการที่จะให้คนมาร่วม ทำบุญ มาร่วมประพฤติธรรม แสดงออกถึงเรื่อง การประพฤติธรรมเป็นหลักในการทำบุญ มีโอกาสที่จะได้ทำทานมีโอกาสที่จะได้รักษาศีล มีโอกาสที่จะได้พัฒนาตัวเอง
ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง